สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการทำ Slurpee
วัสดุอุปกรณ์ น้ำอัดลมแบบขวดและแบบกระป๋อง 2. ถัง 3. เกลือ 4. น้ำแข็ง วิธีทำ นำน้ำแข็งใส่ลงไปในถังแล้วใส่เกลือ จากนั้นให้นำน้ำอัดลมทั้งสองแบบใส่ลงไปในถังแล้วก็คน เป็นเวลา 5 นาที โดยมีอุณหภูมิติดลบ ผลการทดลองคือน้ำอัดลมแบบกระป๋องเป็นวุ้นก่อนน้ำอัดลมแบบขวด การศึกษาครั้งนี้กำหนดตัวแปรดังนี้ 1. ตัวแปรต้นคือการเกิดวุ้น 2
ตัวแปรตาม คือการเกิดวุ้นภายในขวดและในกระป๋อง ใช้ระยะเวลาในการเกิด 5 นาที
3 ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำแข็งและปริมาณเกลือ สรุป น้ำอัดลมแบบกระป๋องเป็นวุ้นก่อนน้ำอัดลมแบบขวดพลาสติก เพราะภาชนะที่บรรจุเป็นโลหะ ซึ่งนำความเย็นได้ดีกว่าขวดพลาสติก ดังนั้นน้ำอัดลมแบบกระป๋องจึงเป็นวุ้นก่อน
วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉัน ความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจาง ฉันต้องอยู่ให้ไหว